จะมีตะไคร้นะคะรากไม้หนอนอะไรนะคุณหนอนอะไรนะ หนอนชาเขียวอ๋อโอเค
นี่เป็นต้นไม้มีหูนะคะ มีลักษณะเป็นใบหูนะคะ เราจะเห็นพระธาตุสองพระธาตุเลย มานะ อันนี้ร้านน้องอ้อยนะคะ ร้านน้องอ้อยนะ เอาแค่นี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยว
คนก็จะมากางเต็นท์กันแบบนี้เลยค่ะ บางคนก็เพิ่งมานะคะ ค่ากางเต็นท์คนละ30 บาทนะคะ แต่ถ้าเช่าอุปกรณ์ก็ มีเตา มีเสื่ออะไรเงี้ยค่ะ ก็เช็คกับเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งค่ะ ราคาจะไม่เท่ากันนะคะ ก็เปิดถึง3 ทุ่มนะคะ ก่อไฟแล้วนะคะ รอแค่ อาหารนะคะ ตอนนี้ไฟพร้อม แต่ของยังไม่มาเลยค่ะ
หมูกระทะหน้าเต็นท์นะคะทุกคน
ดีนะ
TK พากินหมูกระทะค่ะ
โอ้มีผักนี้ด้วยค่ะ
นี่ เขาเรียกว่าใบฟักแม้ว
เงี้ยว
นี่ค่ะ นี่ นี่ แล้วก็นี่ค่ะ บรรยากาศนะ อู้ ผักสดดีนะ สมกับอยู่ดอยอินเลย ปัก นี่โห นี่ค่ะเพื่อนๆ ฟันฟุ้งฟุ้ง เนี่ยภาพสวยมากเลยอะเพราะว่าเป็นต้นสนใช่ไหม แล้วก็มีไฟของร้านเขาใช่ไหม สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นเวลา6 โมง 6 โมงเท่าไหร่อะคุณ 6:30ป่ะ 6:30 ณ จุดชมวิวกิ่วแม่ปานนะคะ โอ้ค่ะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ แสงแรกของวันนี้ค่ะ ดูคนนะคะ คนเยอะมากเลย โอ้ เรามาดูแสงแรกของไทย นี่ นี่จ้า ยังมืดอยู่เลยค่ะ โคตรหนาวเลยควันออกปากเลย นี่ แสงแรก บนดอยอินทนนท์นะคะ
เวลาตอนนี้อุณหภูมิ 8 องศานะคะณจุดชมวิว ดวงอาทิตย์ขึ้น กิ่วแม่ปานค่ะ สีทองขึ้นแล้วค่ะ
โผล่พ้นเส้นขอบฟ้าแล้วนะคะ ก็แป๊บเดียวก็จะแบบโผล่ขึ้นบนท้องฟ้า อย่างสวยงาม
เป่าเป่าควันใหม่ดิ เออ หันมาควันเออ
ค่ะพระอาทิตย์ขึ้นเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา จะ7 โมง7 โมงแล้วค่ะ แอด เป็นไงบ้าง โอ้ควันออกไปเลยนะคะแอดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปพาเดินกิ่วนะคะเผื่อจะมีทะเลหมอกให้ดูนะคะ หลังจากดูพระอาทิตย์แล้วนะคะ แล้วก็มาหากาแฟกินเนี่ยค่ะ อาหาร คลายหนาวมันจะมี พวกซาลาเปานะคะพวก หมูปิ้งไก่ย่าง แล้วก็กาแฟร้อนๆนะคะ พวกเครื่องดื่มร้อนนะคะ มีขายอยู่หลายเจ้านะ หากินได้เลยเป็นร้านแบบนี้เลยค่ะนี่ก็มีห้องน้ำด้วยนะคะ นี่แอดเรากำลัง กดกาแฟร้อน ไปจ่ายตังค์ ไป 9 บาทเจ้า อาหารประเภทปิ้งปิ้งย่างๆไข่ปิ้งนะคะ แล้วก็พวกข้าวต้ม อันนี้เป็นแหนมนะคะแล้วก็มาม่า นี่ค่ะชื่อร้านนี้เลย โอเคควันออกปากเลยค่ะโอ้โหนี่ของจริงครับ นี่ค่ะบริเวณลานจอดรถค่ะก่อนเดินกิ่วไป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  ให้เขาได้กินให้เขาได้เข้าห้องน้ำนะคะเขาจะอารมณ์ดีมากๆอารมณ์ดีที่สุดในโลกเลย กินเอาไม่เป็นไรกินได้ ไปเลยไปเลย นะคะ ใช่ค่ะนี่ค่ะเลยไปอีกค่ะ นั่นค่ะที่เขาเดินเดินกันไปค่ะ ไปเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา7 โมงนิดๆนะคะ นี่ เราจะไปเดินกิ่วจากก้านไปชมวิวที่กิ่วแม่ปานกันนะคะเผื่อจะเจอทะเลหมอก แม่ปานนะคะกับอุณหภูมิ8 องศาค่ะ ไปเดินกิ่วกัน ไปเลย ต้องมาติดต่อ เจ้าหน้าที่ตรงนี้นะคะ ไปเลย ข้อห้ามนะคะ ขอความกรุณานะคะมาเที่ยวกิ่วก็ต้องอย่างนี้นะคะบริการนะคะ ไปเลย อันนี้นะคะ เรามาถึงตรงน้ำตก น้ำตกลานเสด็จนะคะ นี่ภาพที่สวยงามแบบนี้นะคะ ป่าต้นน้ำเนี่ยน้ำใสมากๆเลย แล้วจะมีตาน้ำนะคะ แล้วก็ไหลเป็นน้ำตกลงไปที่น้ำตกเมื่อกี้ค่ะ จุดที่ 4 วิถีอิงอาศัยพันไม้ป่าเมฆ ป่าซ่อนป่า ป่าซ่อนป่า ออกจากป่าแล้วนะคะ ก็จะเป็นทางราบผ่านทุ่งหญ้า เหมือนทุ่งหญ้าสวรรณานะคะ นี่ มองออกไปนะคะ โอ้หมอกเต็มเลย ดีนะที่มาโอ้ทุกคน เห็นหมอกไหมคะล่ะ หมอกที่กิ่วแม่ปานสวยมากเลยค่ะ นี่ ห้ามเดินออกนอกเส้นทางนี้นะคะ ต้องเดินตามทางเท่านั้น โอ้ my god สวยๆ มากิ่วแม่ปานไม่เคยพลาดเรื่องหมอก หมอกสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ปังมากๆเลย
แต่เขาถอดเสื้อนะ
โอเคค่ะ ไปเลยไปเลย พอหมดจากตรงนี้นะคะ แล้วก็จะใกล้จะเข้าถึงจุดชมวิวกิ่วแม่ปานแล้วค่ะ แอดเราค่ะ แอดเราเริ่มตัวอุ่นค่ะ เมื่อกี้ตัวหนาวค่ะ นี่ค่ะ ทางทุ่งหญ้าสวรรณาวู้แน่นมากฟูฟ่องขาวโพลนหมดเลยเนี่ยเชื่อความงามของธรรมชาติ ทุกคน ไปเดิน ว้าว เย้หันหน้ามาวู้ ปังมากเลยค่ะวันนี้ หมอกปังมาก นั่นไง เป็นทะเลหมอกเลย แน่นมากฟูฟ่อง ทุกคน เรามาถึงจุดชมวิวกิ่วแม่ปานแล้วค่ะ โอ้ ดูค่ะ ไป โอ้โห ทะเลหมอกโอ้โห ไหลไป โน่น นี่ นี่ค่ะ หมอกที่กิ่วแม่ปาน วันนี้นะคะ หมอกเยอะมากเลยค่ะ เป็นสายยาวเลย ดูคนรอคิวนะคะ ได้ตรงจุดชมวิว signature ของกิ่วแม่ปาน นี่ค่ะ วิวสวยๆแบบนี้เลย กุหลาบพันปีออกดอกเยอะมากเลยค่ะ นี่ เขาจะออกก็ต่อเมื่อมีอากาศที่แบบอุณหภูมิต่ำๆหนาว แล้วก็ต้นนี้ก็จะเกิดที่สูงเท่านั้น เจอทะเลหมอกนะคะ ใช่ ตอนนี้8 โมง8 โมงก็ยังไม่หายเลยค่ะ เสร็จจากตรง จุด viewpoint คือตรงนี้เราก็จะเดิน เป็นวงกลมนะคะเป็นวนไปทางนี้ค่ะ นี่คนกำลังเดินไปอยู่เลย นี่ เห็นไหมคะต่อแถว ลง จากกิ่วแม่ปานกันนะคะ จะมีทะเลหมอก ปังๆให้เราชม อยู่ข้างหน้า สุดยอดเลย สวยมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินลงนะคะ
ลงพร้อมกับวิว สุดยอด ดูดอกกุหลาบ นี่คือผาแง้ม ผาแง้มน้อยนะคะ
หันนี่นะเขาจะเก็บไว้นี่แหละ
เป็นจุดชมวิว โอ้สวยมาก ดูกุหลาบพันปีใกล้ๆ นี่ใกล้มากแล้ว1 ปีออกดอก1 ครั้งนะคะ นี่ บางทีเราก็จับบางครั้งก็อาจจะมองเห็นเลียงผา ได้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ไม่น่าจะมีนะคะ หมอกเยอะมาก ยิ่งทางนี้ยิ่งเยอะ อากาศหนาวเท่านั้นนะถึงจะมีเนี่ย ใช่ไหมคะยาย ศึกษาธรรมชาติจริงๆ
เอออันนี้มันป่าปงเปียงอยู่ที่มี นายบาไดนี่นะ
ทางนี้คือป่าปงเปียงเหรอคะ
เออนี่ไงนี่แต่เลี่ยมบาไดเนี่ย
นี่ใช่ไหมนี่หมดตรงนี้เหรอ
อืม เออใช่เลี่ยมบาไดนี่มาเป็นป่าปงเปียง
อ๋อ เคยไปพักค่ะ
แบบว่า ยายไม่เคยไปแล้วเมื่อก่อนก็ไปที่ป่าปงเปียงนี่ไปมันจะมีงานตรงแม่ปังสวนหน้านี่นะ
อันนี้คือฝั่งแม่แจ่ม
อืม
ใช่ไหม
ป่าไม่เจ็บ
แล้วทางนู้นล่ะคะที่
ทางนู้นไม่เอาส่ง
อ๋อแม่ฮ่องสอน
โลกงแล้วไม่เอาส่งร้าน
อ๋อ คือหมอกก็ไหลมาเจอกันอย่างนี้ แต่วันนี้ถ้าไปทาง ป่าพงเปียงนี่คงได้เจอหมอกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะถ้าไปป่าปงเปียงมันจะเจอ
เป็นเหมือนแบบเหมือนต้นไม้ดึกดำบรรพ์เลยนะคะ
เออ
กุหลาบพันปี
ลา
ใช่ ปีหนึ่งออกดอกครั้งหนึ่ง
เออเป็นไง
ต้องหนาวจริงๆจัดๆหนาวจัดๆใช่ไหม แต่ปีนี้ออกเยอะนะ นี่ค่ะ กุหลาบพันปี หาดูได้ยากนะคะ
นะคะนี่มันจะเป็นกุหลาบพันปีหมดเลยค่ะนี่ไป
ต้อง ผานี้เหรอคะเนี่ย
ค่ะ
แต่ดอกเขายังไม่ออกเต็มที่เนาะ
แต่ยังไม่ออกตรงที่
เขาบอกว่า มันจะอยู่ที่สูงเท่านั้น
ค่ะ
ที่ระดับน้ำทะเลแบบเท่าไหร่อ่ะ 1,900 ขึ้นเหรอ เพราะว่าดอยอินนี่ 2,000 อันนี้เพิ่งถึงกิ่วแม่ปานเหรอคะ เป็นจุดกิ่วแม่ปานนะคะ ยายที่เรียกว่ากิ่วแม่ปานมันเป็นช่วงเล็กๆใช่ไหม มันเป็นแคบๆใช่ไหม
ใช่ที่เล็กๆที่เนี่ยเดินเนี่ยไปเส้นทางที่เล็กๆแค่นี้
เขาก็เลยเรียกว่ากิ่วแม่ปาน แม่ปานนี่คือชื่อเหมือนน้ำตกอย่างเงี้ยเหรอคะน้ำตก
ลองคุยน้ำตกแม่ปาน
อู้สวยมากเลยอ่ะ สดชื่นสดชื่นสูดอากาศ ว้าวว้าว อันนี้เป็นทางที่ไป จุดชมวิว จุดชมวิวหลังพระธาตุนะคะ นี่ ถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทางเดินไปจุดชมวิวหลังพระธาตุนะคะ เป็นซุ้มๆแบบนี้นะคะ ทางนี้ก็ยังเป็นหมอกอยู่ค่ะ นี่ก็สวยเลยค่ะ เราจะเห็นพระธาตุสองพระธาตุเลยนะคะ
กำลังเดินกลับนะคะ จ้ะ เหนื่อยไหม โอเค
รากไม้นะคะ
หนูอะไรคะ
มันนัว
หนูอ่ะ
หรือว่าล่าไหมหนังตาเสีย
รากไม้หนอนชาเขียว
จะมีตัวใจนะคะรากไม้หนอนอะไรนะคุณ หนอนอะไรนะ หนอนชาเขียวอ๋อโอเคโอเค
คนญี่ปุ่นเหรอไอ้ที่ นี่เป็นต้นไม้มีหูนะคะ เนี่ย
นี่คือใบหู
มีลักษณะเป็นใบหูค่ะ
โอเค เย้ วัยรุ่น
เรามาถึงจุดที่บรรจบกันกับทางขึ้นนะคะ ซึ่งทางนี้เป็นทางขึ้น ทางเราเป็นทางลงนะคะ มีทางเข้ากับทางออก นะคะรู้สึกกันนะว่าที่จุดทิ้งไม้ค่ะ ที่ถึงแล้ว
เออ เออ
จุดทิ้งไม้ถ้าใครเอาไม้ขึ้นไปก็มาทิ้งตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ
โอเค
โอเคภารกิจ
พิชิต
เดินกิ่วแม่ปานเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนขึ้นนะคะ8องศากลับลงมา14องศาค่ะ ตอนนี้ร้อนหลังกันเลยทีเดียว อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ข้าวปุ้งปิ้งข้าวปุ้งงา
ข้าวปุกงา
ใส่มัน ใส่น้ำอ้อยหมดเลย ใส่เลย กัดเองเจ้ากัดเอง
ปุกงานะ อันนี้ราดน้ำอ้อยนะคะ เราราดน้ำอ้อยนะอันนี้ เอาแค่นี้เนาะ น่ากินมากเลย ไม่แพงนะคะ20 บาทเอง นี่ย่างแบบนี้เลย อันนี้เขาเรียกว่าข้าวปุกงา ข้าวปุกปิ้งนะคะ มากินที่ลงกิ่วแม่ปานนะคะดอยอินทนนท์
อืม
ไปที่รถนะคะ
ค่ะจะหล่นตอนไหนเดี๋ยวรู้
หาข้าวกินนะคะ จอมทองอินทนนท์
รถเหลืองรถแดงนะคะ นี่ค่ะ
นี่มากินข้าวเช้านะคะ ที่ร้านอินทนนท์นะคะ อยู่ตรงข้ามกับลานกางเต็นท์สวนสน ของเรานี่แหละค่ะ โอเค เราจะกินผัดผักมงนะคะ อันนี้น้ำที่ <laughs> ตั้งไว้เฉยๆนะ เหมือนอยู่ในตู้เย็นเลย อากาศบนดอยค่ะ กี่องศาคิดดูค่ะ นี่คือไอนะ อันนี้ไม่ต้องแช่เย็นสักอย่างเลยค่ะ เหมือนน้ำเหมือนกินน้ำเย็นเลยค่ะ
เพราะว่าอากาศเย็นอยู่แล้ว
ใช่ได้มาแล้ว ต้มยำ เอาช้อนมาทีครับ กินต้มยำปลาที่ ดอยอินนะจ๊ะ เดี๋ยว นี่คืออะไร ปลาค่ะ ตัวปลานะคะ นี่ ปลาเยอะมากเลยค่ะเป็นตัวเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นยำวุ้นเส้นหมูยอ น่ากินอีกแล้วค่ะ ทุกคน จานใหญ่ด้วยนะคะ น่ากินมากแล้วขอกินกันนะคะทุกคนอาหารเช้าของเรานะคะไปเที่ยวกานสไตล์ TK รีวิวการมาอินทนนท์แดนสงบฟาร์มนะคะ ที่นี่จะเป็นลาน ที่พักลานกางเต็นท์แล้วก็คาเฟ่วิวน้ำตกนะคะ อันนี้ก็ เป็น หนึ่งใน list ที่ต้องมา เมื่อมาเที่ยวดอยอินทนนท์นะคะ ทางลงก็ อย่างที่เห็นนะคะ ไม่ให้รถลงมานะคะ จอดรถไว้ด้านบน แล้วเราก็ เดินลงมาทางชันๆแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อสอบถามที่ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นคาเฟ่ค่ะ ได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะทุกคน เป็นการปลูก ดอกไม้ เป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะ ติดต่อสอบถาม น้ำตกอะไรนะ อุ้ยสวยจัง
ทำอะไรคะ ทานกาแฟเหรอคะ โอ้ บรรยากาศแบบนี้ใช่ไหมคะ?